ดีจ้าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวเต็มของมังงะมหาเวทผนึกมารหรือว่า jujutsukaisen นะครับผมในตอนที่ สองร้อยสามสิบสาม ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออภัยก่อนเลยถ้ามันมีจังหวะไหนเสียงหายไปนะครับผมเพิ่งไปผ่าตัดตรงคอมาเนาะซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูกันละกันนะครับผมซึ่งถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมต้องบอกก่อนว่าณเวลานี้เนี่ยคือทางด้านตัวของมโหรากาออกมาแล้วนะครับแล้วก็มาฟันโกโจไปทีนึงเนาะซึ่งมันทำให้ตัวของยูจินะครับและคนในละแวกนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตกใจนะครับและยูจิเนี่ยพูดออกมาเลยนะครับว่ายังหรอกนะถึงจะปรับตัวให้เข้ากับมุกเกนได้แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์เสมอกันในด้านเงื่อนไขส่วนบาดแผลน่ะระดับอาจารย์คงรักษาได้ไม่ยากซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าทางด้านตัวของเอลิเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาด้วยนะครับว่าแต่ว่าความเร็วในการฟื้นฟูบาดแผลลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะยิงอากาศได้แบบนี้แสดงว่าอาคมย้อนกลับเนี่ยใช้งานได้อยู่แต่กำลังการปล่อยออกมานั้นเนี่ยจนมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะขอโทษที่ต้องพูดตรงๆฉันว่าสมองของเขาเนี่ยน่าจะได้รับบาดเจ็บไม่ต่างอะไรกับสุคุนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะมีการพูดขึ้นมาว่าแม้ว่าจะรู้นะครับว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นถึงราชาวิญญาณคำสาปซึ่งแข็งแกร่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์นะครับแต่ทุกคนเนี่ยก็ยังอยากปฏิเสธนะครับไอ้เจ้าความเป็นไปได้ที่ผุดขึ้นมานะครับความเป็นไปได้ที่ว่าโกโจนั้นเนี่ยจะพ่ายแพ้นะครับซึ่งวนเวียนอยู่ในห้วงความคิดนะครับผมและโกโจเองเนี่ยเขาก็คิดแบบนั้นนะครับผมซึ่งมันก็ไม่ต่างกันเลยนะครับและโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้คิดขึ้นมาว่านานแค่ไหนแล้วนะ เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ต้องให้ใครมาบอกหรอกทว่าขณะเดียวกันสิ่งที่แจ่มแจ้งขึ้นพร้อมกับแววแห่งความพ่ายแพ้ก็คือความรู้สึกอิ่มเอบยังไงล่ะความไร้เทียมทานซึ่งนำมาสู่ความว้าเหวดังนั้นสิ่งที่สามารถเติมเต็มให้กับเขาในเวลานี้ได้ก็คือซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาก็มีการชกหน้าทางด้านตัวของมโหรากาไปนะครับแล้วก็ทำให้มโหรากาเนี่ยกระเด็นไปใช่ไหมซึ่งหลังจากที่ตัวของมโหรากากระเด็นซึ่งโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้ท่องนะครับผมบทที่เขาเนี่ยจะสามารถปล่อยอากาศแบบเต็มประสิทธิภาพนะเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าด้านสะท้อนบารมีณเสาแห่งบริราชและหลังจากนั้นนะครับคุซาคาเบะเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าไล่กระถาอย่างนั้นเหรอซึ่งตัวของเอลินะครับเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าคิดจะดึงความสามารถในการปล่อยที่ลดลงกลับมาสินะซึ่งต่อมานะครับทางด้านตัวของโกโจเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอาคมย้อนกลับแล้วต่อมานะครับเราจะได้เห็นนะครับว่ามีกระต่ายลี้ภัยเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากเงานะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับมันก็เลยทำให้โกโจคิดว่า ประกายทมิฬได้ผลอยู่แฮะคิดจะโอเอไปจนถึงเมื่อไหร่กันซึ่งตัวของโกโจก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าอากะและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นว่าพื้นที่โดยละแวกรอบๆนะครับมันก็ได้พังทลายลงเนาะแล้วโกโจเนี่ยก็โผล่ออกมานะครับผมซึ่งก็จะมีทางด้านตัวของมโหรากาโผล่ออกมาจากเงานั้นด้วยนะครับซึ่งมันก็ทำให้โกโจเนี่ยเขาได้คิดขึ้นมานะครับว่าสุคุนะใช้มโหรากาซึ่งปรับตัวเข้ากับมุกเกนได้แล้วเป็นตัวบุกโดยตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ป้องกันโดยไม่ให้มโหรากานั้นเนี่ยถูกทำลายพร้อมทั้งสร้างช่องโหว่เพื่อที่จะให้มโหรากาเนี่ยบุกได้อย่างง่ายขึ้นซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าสุคุนะเนี่ยโยนกระถางดับเพลิงนะครับเพื่อที่จะสร้างกลุ่มควันมโหฬารกาเนี่ยอาศัยจังหวะนั้นนะครับลอยขึ้นไปบนฟ้าซึ่งจะเล่นงานจากด้านบนนะครับมันก็เลยทำให้สุคุนะเนี่ยตั้งท่าเหมือนกับการใช้เจาะโลหิตนะครับโชโซเนี่ยพอเห็นแบบนั้นก็เลยได้นึกขึ้นมาเลยนะครับว่าท่านั้นแบบนั้นอย่าบอกนะว่าซึ่งต่อมานะครับตัวของโชโซก็บอกว่าเจาะโลหิตอย่างนั้นเหรอสุคุนะเองเนี่ยพอเห็นแบบนั้นนะครับเขาก็ยิงออกไปเนาะซึ่งพอยิงออกไปในจังหวะนั้นนะครับตัวของมโหฬารกาเนี่ยก็ฟันเข้ามาหาโกโจนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโกโจรับอยู่ในจังหวะนั้นเองนะครับโกโจก็โดนไอ้ท่ายิงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยยิงมาใส่แขนเหมือนกันนะครับและตัวของมโหฬารกาเนี่ยพยายามจะโจมตีซ้ำเข้าไปนะครับเราจะเห็นว่าโกโจโดนยิงเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะครับแน่นอนว่าโกโจเขาก็เลยได้คิดขึ้นมาว่าจะว่าทุ่มพลังทั้งหมดให้กับการ support ก็ไม่น่าใช่สงสัยสุคุนะเนี่ยกำลังเล็งหาจังหวะเพื่อที่จะโจมตีมาช่วงที่มโหฬารกานั้นเนี่ยทำลายมุกเกนของเราลงเรียบร้อยแล้วล่ะมั้งและหลังจากนั้นนะครับโกโจเขาก็เลยได้นึกต่อว่าซึ่งก็เท่ากับว่าณเวลานี้เนี่ยเป็นศึกสองต่อหนึ่งธรรมดาทั่วไปว่าแต่เจ้านี่ดึงความสามารถของชิกิงามิออกมาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องอัญเชิญชิกิงามิเลยงั้นเหรอวะน่ากลัวจริงๆมิหนำซ้ำยังใช้การเจาะโลหิตโดยการเอาความสามารถของคชสารมาประยุกต์คล่องพอๆกับเราเลยในเรื่องของการใช้วิชาคุณไสยถ้าตัดการใช้งานจากประเภทเสริมภายนอกเหมือนเวลาเติมแต่งอาณาเขตเรื่องการที่จะใช้อารามส่งซ่อนมารพร้อมกับวิชาสิบเงามาใช้พร้อมๆกันนั้นเนี่ยก็น่าจะหมดสิทธิ์ส่วนสาเหตุที่ป่านนี้เพิ่งจะงัดเอาชิกิงามิตัวอื่นนอกจากมโหรากาออกมาใช้ร่วมด้วยก็คงเป็นเพราะว่าปลดปล่อยอาคมได้เต็มที่มากขึ้นหลังจากที่ให้ปรับตัวเข้ากับมุกเกนของเราได้สำเร็จซึ่งก็คิดได้อีกด้านหนึ่งว่าถ้าจะปรับให้เข้ากับอาคมย้อนกลับอย่างอากะต้องใช้เวลามากกว่าตอนปรับให้เข้ากับอาคมหมุนตามอย่างอาโอและนั่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราที่อย่างน้อยไม่โดนมโหรากาดักทางชนชั้นเนี่ยไม่สามารถกระดุกกระดิกตัวได้ซึ่งต่อมานะครับสุคุนะเองเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าอย่าเข้าใจผิดสิโกโจซาโตรุครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสองลุมหนึ่งหรอกนะ แต่ว่านูเอคอนหลังจากนั้นนะครับตัวของสุคุนะเนี่ยก็จะอัญเชิญอสูรลูกผสมนะครับผมอย่างอากิโตะกามขย่ำออกมานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้เนี่ยคือตัวของสุคุนะก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าสามต่อหนึ่งต่างหากโกโจซาโตรุซึ่งโกโจเนี่ยเขาก็เลยได้แซวๆไปนะครับว่าเหมือนน้องเอเลี่ยนหลงฝูงเลยนะครับคุณสุคุนะซึ่งหลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าทางด้านตัวของชิกิงามิสองตัวไม่ว่าจะเป็นชิกิงามิตัวใหม่นะครับอย่างอากิโตะเนี่ยก็เข้ามาลุมโกโจนะครับพร้อมกับมโหรากาแน่นอนว่าณเวลานั้นเองเนี่ยโกโจลอยขึ้นข้างบนใช่ไหมพอลอยขึ้นข้างบนเนี่ยสุคุนะโผล่มาจากตรงเงานะครับที่มันขึ้นอยู่ตรงโกโจซึ่งมันก็เลยทำให้สุคุนะเนี่ยเหมือนกับจะยิงเจาะโลหิตนะครับผมโดยที่เราเรียกว่าเจาะวาลีเข้าไปใช่ไหมแต่โกโจเนี่ยคือเหมือนรู้สึกตัวนะครับก็เลยหันมาต่อยซึ่งสุคุนะเนี่ยหลบได้นะครับหลังจากนั้นดูเหมือนว่าไอชิกิงามิสองตัวเนี่ยมันพยายามที่จะลุมโกโจนะครับแต่โกโจเนี่ยก็หลบมานะครับผมมาอยู่ด้านหลังมโหรากาแล้วก็ใช้การยิงนะครับอากะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งครั้งนี้เนี่ยคือโดนตัวของมโหรากาด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าไม่เป็นไรซึ่งมันทำให้ตัวของโกโจเนี่ยพูดขึ้นมานะครับว่าฤทธิ์อ่อนจังแฮะดูท่าไม่ใช่เพราะว่ากำลังการปล่อยลดลงแล้วหรอมั้งเจ้านั่นเนี่ยโดนอากะไปแค่ครั้งเดียวแถมไม่ได้โดนแบบตรงๆด้วยหรือว่าการปรับตัวให้เหมาะเนี่ยจะมีกระบวนการปรับลำดับเฉพาะของมันไม่ใช่นับจากศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยและหลังจากนั้นโกโจเนี่ยเขาก็จะคิดขึ้นมาว่าเท่ากับว่าถ้าต้องการกำจัดมโหฬารการในหนึ่งการโจมตีก็จะต้องใช้ไอ้นั่นเท่านั้นจริงอยู่ว่าหวังผลมันได้มากเลยแหละแต่สุคุนะเนี่ยคงลนลานตั้งรับโดยไวซึ่งการที่เจ้านั่นเนี่ยโจมตีต่อเนื่องเพื่อไม่เปิดช่องโหว่ให้กับเรามากกว่าเน้นปรับให้เข้ากับอากะถือว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าเรานั้นเนี่ยคิดถูกต้องปัญหาคือทางเลือกเหลือแค่ทางนี้ทางเดียวเพราะฉะนั้นต้องลุยแบบปิดเกมโดยใช้อาคมจิตภาพไร้ขีดจำกัดเท่านั้นซึ่งหลังจากนั้นก็จบไปใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือพอจบแล้วเนี่ยเราต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าในสปอยครั้งที่แล้วเนี่ยคือผมเองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เป็นคนแบบว่าน้ำเต็มแก้วนะครับผมคือพร้อมที่จะรับฟังคำติคำชมอยู่แล้วนะครับผมจากพี่ท่านหนึ่งที่เขามาเม้นว่าเอ้ยผมผิดหรือเปล่านะครับที่บอกว่ามโหรากาปรับตัวให้เข้ากับทางด้านตัวของวิชาคุณไสยและขีดจำกัดซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าผมเนี่ยเหมารวมไปหน่อยนะครับผมโดยที่ผมคิดว่ามุกเกนมันเป็นพื้นฐานใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือวิชาคุณไสยและขีดจำกัดเนี่ยมันจะเขียนว่ามุคาเกนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะแยกเป็นมุกเกน อาโอ อากะมุราสกิอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมซึ่งณเวลานี้คือมันยืนยันได้อย่างเดียวเลยนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยคือณตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวของมโหฬากาที่แน่ๆเนี่ยคือปรับให้เข้ากับมุกเกนได้แล้วนะครับผมคือมุกเกนเนี่ยใช้กับมโหฬากาไม่ได้แล้วนะอันนี้นะคือยืนยันได้เลยนะครับว่าหนึ่งอันแล้วแล้วส่วนอากะเองหรือว่า อา โอ เนี่ย ก็ยังคงไม่มั่นใจนะครับว่ามันปรับได้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยขอพูดอีกทีแต่จากคำพูดที่โกโจพูดว่าซึ่งก็คิดได้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าถ้าจะปรับให้เข้ากับตัวของอากะนะครับหรือว่าวิชาคุณไสยย้อนกลับอย่างอากะเนี่ยต้องใช้เวลามากกว่า อา โอ นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยความคิดเนี่ยมันอาจจะแยกเป็นสองความคิดได้เนาะซึ่งต้องบอกว่าเอานานาจิตตังนะครับผมมากันได้เลยนะครับแล้วแต่มุมแล้วแต่ความคิดเลยเพราะว่าในการพูดแบบนี้เนี่ยมันกำลังจะหมายความว่าตัวของ อา โอ นะครับผมปรับตัวได้ไปแล้วหรือเปล่าแล้วก็อากะที่ใช้อยู่ตอนนี้คือที่มันยังใช้ได้เนี่ยคือมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอมันพูดแบบนี้มันก็จะไปโดนตัวของอากะยิงในช่วงท้ายใช่ไหมพอยิงในช่วงท้ายเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่าทางด้านตัวของมโหรากาเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งโกโจเขาก็พูดออกมานะครับว่ามันคงไม่ใช่เพราะว่ากำลังการปล่อยเนี่ยลดลงแล้วมั้งอะไรประมาณนี้นะครับแสดงว่าไอ้เจ้าตัวของมโหรากาเนี่ยเริ่มปรับให้เข้ากับอากาแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือมันก็คิดได้เหมือนกันนะครับหรือไอ้คำพูดที่โกโจว่าต้องใช้เวลามากกว่าในการปรับให้เข้ากับอากะที่มันมากกว่าตัวของ อา โอ เนี่ยมันก็คิดในอีกมุมหนึ่งได้ก็คือโกโจเนี่ยพยายามที่จะใช้แต่อากะนะครับผมเพื่อที่โกโจเนี่ยคือไม่ให้ทางด้านตัวของมโหรากาเนี่ยปรับให้ได้กับ อา โอ นะครับผมคือใช้อากาศดีกว่าเพราะว่าอากาศเนี่ยใช้เวลานานมากกว่านะครับถ้าใช้ อา โอ ไปเนี่ยอาจจะปรับได้เลยภายในครั้งเดียวอะไรแบบนี้ก็เลยเลือกใช้อากะนะครับซึ่งตรงนี้ก็คิดได้เหมือนกันนะครับผมแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวนะซึ่งเพื่อนๆจะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะว่าเรารับฟังกันอยู่แล้วซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า อา โอ เนี่ยน่าจะถูกปรับไปแล้วนะครับผมตั้งแต่ในตอนที่แล้วและที่ทางด้านโกโจเนี่ยใช้ อา โอ ในการโจมตีใส่ซุคุนะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอใช้ออกมาเนี่ยคือเหมือนณตอนนั้นเนี่ยซุคุนะเป็นตัวแทนในการปรับแล้วนะครับก็เลยคิดว่าซุคุนะเนี่ยน่าจะปรับให้กับตัวของมโหรากาและในส่วนของ อา โอ เพราะว่าพอหลังจากที่โกโจใช้ อา โอ ที่เป็นลูกแก้วออกมานะครับผมตัวของกงล้อเนี่ยก็หมุนไปหนึ่งรอบใช่ไหมผมตรงนั้นเนี่ยไม่แน่ใจนะว่ามันจะปรับไปหรือยังส่วนทางด้านตัวของอากาศเนี่ยผมก็มองว่ามีกระบวนการในการปรับเนี่ยไปตั้งแต่ตอนที่ตัวของสุคุนะนะครับโดนอากะยิงเข้ามาใส่ทางด้านหลังแล้วนะครับพอเราจะเห็นเลยว่าพอสุคุนะโดนยิงจากทางด้านหลังนะครับและโดนโกโจเนี่ยอัดประกายทมิฬเข้าไปใช่ไหมไอ้กงล้อมันก็หมุนนะครับเท่ากับว่าเสร็จสิ้นนะครับผมซึ่งพอเสร็จสิ้นในครั้งนั้นเนี่ยมุกเกนก็ใช้กับทางด้านตัวของมโหรากาไม่ได้ผลใช่ไหมพอใช้ไม่ได้ผลเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้โดนฟันนะครับผมและการที่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับอากาศเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยคือเวลาในการปรับตัวเนี่ยมันเหมือนแบบว่าปรับเสร็จแล้วก็ว่าได้นะครับผมโดยความคิดส่วนตัวนะอันนี้ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโดนในรอบที่สองเนี่ยคือมันโดนเต็มๆเลยนะครับแต่มันก็ทำให้ตัวของโกโจเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บทางด้านตัวของมโหรากานะครับในการโจมตีครั้งนั้นได้นะครับมันจึงทำให้โกโจเลือกทางอื่นนะครับคือเป็นทางสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการใช้ไอจิตภาพไร้ขีดจำกัดนะครับมันก็อาจจะเป็นการที่ถูกระบุแล้วหรือเปล่าว่ามุกเกน อา โอ อากาศเนี่ยคือมันถูกปรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่กำลังงงนะครับว่าทางด้านตัวของมโหราการเนี่ยมีการปรับตัวยังไงนะครับโกโจเนี่ยคือเขาคิดในรูปแบบแรกใช่ไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับย้อนกลับไปดูในตอนที่สองร้อยสามสิบสองนะครับมันจะมีช่วงแรกๆใช่ไหมที่ยูจิเนี่ยเขาพยายามคิดนะครับว่าไอ้ไอ้มโหราการเนี่ยมันมีการปรับตัวนะครับผมให้เหมาะเนี่ยคือเวลาหรือคือค่าประสบการณ์นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสองแบบใช่ไหมคือรูปแบบหนึ่งก็คือแบบค่อยๆใช้เวลาในการตีความรูปแบบการโจมตีนะครับผมที่โดนเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็เท่ากับว่าคือพอโดนไปแล้วเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะใช้อีกหรือไม่ว่าคุณจะไม่ใช้นะครับผมก็สามารถปรับได้เพียงแค่รอเวลาเท่านั้นนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าในตอนล่าสุดโกโจเขาบอกว่ามันไม่ได้นับจากศูนย์ไปถึงร้อยซึ่งไอ้รูปแบบแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นการนับเวลานะครับผมคือมันเป็นเหมือนการโหลดอะคือโหลดเต็มก็ปรับได้อะไรแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าการปรับตัวของมโหราการเนี่ยจะเป็นในรูปแบบสองมากกว่านะครับผมคือการโจมตีครั้งเดียวแต่หลายๆครั้งก่อนนะครับจึงจะปรับได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันปรับอากาศเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันน่าจะปรับตั้งแต่สุคุนะโดนยิงอัดเข้าที่หลังใช่ไหมแล้วก็มาโดนอีกทีนึงนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดนเต็มๆนะครับแต่ก็โดนนะครับที่โกโจก็พูดในตอนที่สุคุนะมันใช้ทางด้านตัวของกระต่ายลี้ภัยมาเป็นการนะครับผมบดบังเพื่อที่ทำให้ตัวของมโหราการเนี่ยไม่โดนเป่าไปในตอนนั้นนะครับแล้วก็ในครั้งที่สามเนี่ยก็มาโดนเต็มๆใช่ไหมซึ่งมันทำให้เห็นเลยว่าพอโดนเต็มๆแล้วเนี่ยมโหราการไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะครับมันก็อาจจะเป็นการปรับตัวเสร็จแล้วก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นในรูปแบบที่สองก็ได้สำหรับการปรับตัวของมโหราการในขณะที่สู้กับโกโจนะครับซึ่งก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับส่วนถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ตรงไหนผิดพลาดยังไงนะครับหรือว่าไม่ถูกใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในส่วนที่ถูกมาได้นะครับผมแต่อย่าแบบว่าอย่าด่ากันแรงๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยขอร้องเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับเพราะว่าต่างคนต่างคิดก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่านานาจิตตังนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมขอตัวก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย